Activity กิจกรรม
โดนลุม Activity กิจกรรมนะ
จบยา
Result of learning.
พูดดีๆ ก็ได้อีหนู
We have learned about vocabulary, expression,
น่ายังไม่จบ น่า
and interesting
คนที่ฟังอยู่ค่ะ
บอก
about our school. Main product to represent the English Isan dance and speaking to require in English language.
แหม อ่า ออกไปเล่นค่ะ
We are very happy and proud to learn with the project.
ออกไปเล่น
Conclusion of this project. The English Isan Dance project is very interesting to learn.
ชอบภาพ เนี้ย
We can
กูเหมือนดำอ่ะ
apply between local wisdom with modern skill. This project have many interesting vocabulary and easy to remember.
ใครโดดดีดงอ่ะ
อีสาน dance อีสาน dance ก็คือจังหวะนั่นเองนะ จังหวะเซิร์ฟนะคะ
แหลกกระเทย หายเลย
อีสาน dance ก็คือจังหวะเซิร์ฟ
อ๋อเซิร์ฟกระติบเซิร์ฟกระติบ
เซิร์ฟกระติกไม่ได้เหรอเซิร์ฟกระติกไม่ได้
เซิร์ฟกระติบ
เบียร์
เอวเยอะจัด
คือเพลงของอีสานแล้วก็เซิร์ฟนั่นแหละ
เสิร์ฟกระติก
เซิร์ฟสารพัดเซิร์ฟ
น้องน้องสองเต้นได้
นะคะเขาเริ่ม อันนี้คุณครูเขาแต่งให้ให้เด็กร้องนะคะ เขาแต่งเอง คนเกรียน
หน้ามันอ้วนแหละ แหลมอ่ะ ใคร หน้า เออแหลมแหลมจริง แหลมเหมือนเซี่ยวไหม
<laughs>
เพลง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  เพลงดูนี่ ดูสิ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  เดี๋ยวแบบมันมันค่อยๆขยับนะ ดูดิ เออขยับขยับ ดูมัน ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน
อ่ะก็คือเราไม่ต้องถึงขนาดเขาเราโรงเรียนเราแค่พูดก็พอต้องไปเต้นอันนี้เขาแต่งให้ร้องร้องกันเองเรียนดูโครงงานนะคะนักเรียนจะเห็นแผงโครงงานอยู่ข้างหลังเนี่ยแต่ของเราเนี่ยโครงแผงเนี่ยราคาประมาณ สองพัน เราคงไม่ได้ซื้อหรอกนักเรียนแต่เราจะใช้อะไรคะใช้ฟิวเจอร์บอร์ด ผลงานนักเรียนอ่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนพิมพ์พิมพ์ตัวโครงงานแล้วก็มีตัวผลงานนักเรียนติดเห็นไหมคะเนี่ยตรงกลางๆเนี่ยเขาจะติดผลงานที่หนูทำกันนะนะที่แผ่นไหนที่มันไม่เข้าท่าครูก็ไม่เอาไปติดหรอกนะนะเดี๋ยวเราก็ช่วยกันติดตอนนี้ก็คือให้นักเรียนแค่เข้าใจก่อนว่าการทำโครงงานของเรียนเนี่ยคือแบบนี้แหละแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ในของเราก็ยังไม่ครบดีก็มีแต่ชิ้นงานนักเรียนก็จะเหลือตัวโครงงานที่จะให้นักเรียนช่วยพิมพ์และทำความเข้าใจแต่คราวนี้ครูจะต้องมา อะไรคะเขียนคำแนะนำก่อนว่านักเรียนจะต้องพิมพ์ยังไง ก็ต้องใช้เวลาเนาะเอาเป็นว่าแบบนี้นะเข้าใจใช่ไหมอีกสองคนมีใครนะที่จะเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ใคร เมื่อกี้ที่ยกมืออ่ะ
ไอฟิว
กาฟิลแล้วใครคนหนึ่งลูก
บีหญิงไม่เหรอ
พี่ครับ อะไร เรามาแล้ว
จริงๆอ่ะบีชายอ่ะเธอสังเกตไหมสำเนียงเขาดีนะเพราะตอนท้ายเนี่ยเธอจะต้อง คือครูจะไม่ให้นักเรียนพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแรกๆเลยจะแนะนำเป็นภาษาไทยก่อนในตัวโครงงานนะคะวัตถุประสงค์ที่มาอะไรอย่างเงี้ยปัญหา แต่เวลาแนะนำชิ้นงานเนี่ยนักเรียนต้องพูดภาษาอังกฤษให้เขาคนที่ออกสำเนียงดีเนี่ยครูสังเกตเจ้าบีชายสำเนียงเขาใช้ได้นะ
ไม่ได้มากเพราะเขาดัดจริต
เพราะว่าเขาอะไรก็เป็นคนพม่าพม่าสำเนียงอังกฤษดีนะคะครูเคยสอนเด็กพม่าหลายคนละสำเนียงเขาจะดีเหมือนกับว่าพื้นฐานในในคอเขาอะกล่องเสียงเขาอะดีกว่าเรานะคะสังเกตดูเขาจะพูดสำเนียงเธอลองสังเกตสำเนียงเขานะเขาจะดีกว่าเรานิดนึงก็ไม่เป็นไรทีนี้เขาขาดบ่อยอะจะไปจะไหวไหมล่ะ
เพราะว่าเขาดัดจริต เฮ้ยเข้ายังไงอ่ะ เนี่ย นี่อันนี้ เล็ก นี่ไง
เดี๋ยวถึงวันจริงเกิดขาดขึ้นมาล่ะ อะอย่างไอ้เพลงอะไรเพลงเป๊ปซี่ดีนะไม่ขาดอยู่แล้วกาฟิลก็ไม่ขาดหรอกมั้งบ้านอยู่ตรงไหนว่ากาฟิลถ้ารู้จักบ้านเขาจะตามมาถูก เออ คือถ้าถ้าเรียนทำได้ห้าคนอย่างเขาเนี่ยมันก็อีก คนแร บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่มันมีห้าบทค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนี่จะต้อง present present ตัวคำอ่านให้กรรมการเขาฟัง กรรมการนั่งข้างหน้าเห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็น เออไม่รู้ค่ะ
เขาไม่ได้ถ่ายกรรมการจะนั่งข้างหน้านะ ดูแบบเนี้ยนะอันนี้ก็จะเต้นให้ดูโอ้ยกรรมการตบมือมันก็ยิ่งเต้นกันใหญ่อะเนาะ ก็เป็นอันว่าเข้าใจว่าแนวทางอย่างนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ครูจะแก้โครงงาน ตอนนี้มีเวลาเหลือ ประมาณชั่วโมงนึงมั้งเนี่ย
ครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ
อ่าชั่วโมงนึงนั่นก็เล่นกติกาอย่าดังมั้งเถอะเสียงดังเบา
ได้ครับ
นี่เธอเวลาพูดอ่ะเธอหัดพูดค่อยๆกันมากครูเห็นไม่ใช่แต่พวกเธอเราก็ตาชีก็เหมือนกันมันแหกปากบอกเธอไม่ต้องตะโกนกันหรอกเขาก็มีคำกรอน เขาคำกรอนเตือนใจนักเรียนไหม กระซิบกระซิบพูดตามสิคะ
กระซิบกระซิบ
กระซิบกระซิบ
อย่าให้เสียงดัง
อย่าให้เสียงดัง
ควรระวัง
ควรระวัง
ผู้อื่นหนวกหู
ผู้อื่นหนวกหู
พวกเด็ก
พวกเด็ก
พวกเด็กๆต้องเกรงใจครู
ๆต้องเกรงใจครู กระซิบกระซิบ
ๆ กระซิบกระซิบ
กระซิบ
อย่าให้เสียงดัง
อย่าให้เสียงดัง
เนี่ยเธอก็นั่งข้างๆกันเนี่ยเธอก็พูดค่อยๆก็ได้อู้ตะโกนโวเวกโวเวกไม่ต้องถือกันไปดูนู่นไปถึงไหนแล้วลูก พูดกันค่อยๆนะนะกระซิบกระซิบอย่าให้เสียงดังกันแล้วเดี๋ยวครูจะแก้โครงงานแล้วเดี๋ยวเรียนจะได้มาช่วยครูพิมพ์งานแล้วจะได้เอาไปจัดเห็นใช่ไหมเห็นแผงโครงงานเขาเนาะ
เออเห็นลางๆค่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยถ้าซื้อเนี่ยอันเนี้ยไม่ต่ำกว่า สองพัน ถึง สองพันห้าร้อยนะแต่ของเราเอาฟิวเจอร์บอร์ดร้อยเดียวพอละนะ
โรงเรียนเรามีไม่เหรอ โรงเรียนมีไม่เหรอ
เคยโรงเรียนเคยทำค่ะ
โรงเรียนมีนะคะ
มีไหม
มีค่ะ
มีแต่ว่ามันติดของในหลวงรัชกาลที่สิบอะไรมีอันนึงที่ยังไม่ได้แกะเลยซื้อมาใหม่
มันมีอันนึงเขามีหลายอัน
อันไหนอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เออถ้ามีเดี๋ยวครูไปขอเขา
มันเป็นแบบกำมะหยี่
ของ
เออดีมากอันนึงถ้าถ้าธรรมดากำมะหยี่จะอยู่ที่พันพันหกพันหกพันห้าแต่อันนี้เขารู้สึกเขาเป็นไม้สักเขาทำอย่างดีเลย
ไม้สัก
ไม้สักไม้สักแพง
อู้แพงจริงๆไม้สัก
ที่โรงเรียนครูก็มีอันหนึ่งค่ะที่ผอไพลอตเอ๊ะไพลอต
พอ
พักก่อนแม่อยากให้น้องพักผ่อนยังละ
เออพอไพลอตไอแตงกวาเคยเล่าให้ฟัง
เออ
อ่อนยังสาวก็บอก
เขาไปโอ้โหเขาได้ระดับชาติระดับเขตอะไรนู่น
พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาว
นะเขาติดมาถึงระดับนู้นแล้วนะคะของเราก็
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน
ไม่เป็นไรเราแค่ความรู้นะแค่ความรู้ค่ะ
พักก่อนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
เล่นกันไม่ต้องเสียงดังมากนะไม่ต้องเสียงดังมากนะ จะเล่นจะอะไรก็เสียงให้พอสมควร
อ่อนยังสาวหรือเปล่าอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องควรกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวหรือเปล่าอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องควรกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอควรกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักจะอย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปแอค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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบหยุดกันไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนนะใส่เสื้อซ้ำซ้อนจะจะเห็นอมย้อยแต่มันควรกลับไปพักก่อนใส่เสื้อไปละ
อ่ะอีกหนึ่งชั่วโมงพอดีเลยหนึ่งชั่วโมง หน้า
หน้าที่สอง
พักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายา
ต้องเล่นอย่างนั้นน่ะ
พักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับไปนอนนอนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับไปนอนนอนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับไปนอนนอนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อน
นิ้วมีเน็ตเปล่า
พูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับไปนอนนอนพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับไปนอนนอนพักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนละมายาคุณน้องกลับ
เร็วเร็ว
ดูสาวก่อน
เฮ้ยมันจองกุกนี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ยมึงอยากจะดูผู้หญิง
กูจะอยู่จองกุก
มึงอย่าดูกูจะดู
จองกุก
ยังไม่ได้หลับปวดขมับยันเช้าจนเธอนั้นโทรศัพท์ก็จะหลับตอนเช้า
หน้าหมาแตกป่ะพี่
ฉันก่อนฉันกำลังเหงาแต่เธอนั้นนั้นไม่สวยจะไม่ทักไปแล้วไม่รู้ทำไมนะเธอทำไมถึงไม่ตอบฉัน
เร็วเร็ว เอาเอา พี่คนนี้น่ารัก
ไม่
ไม่ได้ยินอ่ะ
อันนี้ก็ไม่
พี่คนนี้หน้าเหมือนพี่คนนั้นอ่ะพี่ฟิล์มอ่ะ
แปลก
หน้าปลอมจังวะ หน้าเหมือนศัลยกรรมอ่ะ แต่ผมสวยวะ เออ ส่วนล่างส่วนช่วงล่างสวยข้างบน เหมือนพี่สันเลย
ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ
แป๊บนึงดูก่อน ขอดูก่อน
ไม่ทำอะไร เนี่ย
ก็ต้องทำ
ใบที่หนึ่งคือหน้าปกค่ะ
กูทำกูต้องทำเครื่องนี้ไหมกูทำเครื่องนี้ แบบไหนคะ
ให้พิมพ์ใบที่หนึ่งมา
ไม่ ชอบผู้หญิงแบบเนี้ย
มาฟังอธิบายจะได้เอาไปพิมพ์ เดี๋ยวอธิบายทีละคนเลยดีกว่าจะได้เข้าใจเนาะ
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเวลา present เขาเนี่ย นำแปดสี่แล้วครับ โครงงานภาษาอังกฤษ
เอาเบียร์ เปล่า
เนี่ยใบเนี้ยใครจะพิมพ์ลุกมาค่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
หนู
เอามาลุกมาเลย เอาเครื่องไหนพิมพ์กันได้แล้วเนี่ย
เครื่องได้สุดเลยค่ะ
นี่นะ เจอลูกตบก่อนไหม อันนี้ก็ เฮ้ยมาดูก่อนดูก่อน ยืนฟังก่อน
Thank you สวงสวรรค์
งานภาษาอังกฤษนะ
ฉันจะไม่กล้าจะไม่เจอโมโห
ก่อนจะกลายเป็น
จะไม่มีการเจ็บปวดเย้ค่ะเจออันเดียวกับของครูเลย
เพราะเราจะใช้
เนี่ยเพลงนี้ถึงแต่ช่วงเนี้ยเพลงที่เพลงเนี้ยดังอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เพลง
Reading การอ่าน
พวกเพลงดังๆอะมันเอาแบบ
เออ
อุ้ยหายตัวมาได้
มันส่วนใหญ่จะดังจาก TikTok
บายบายแปลว่า
เอ้ายังอัดอยู่อ่ะ
ไม่ใช่นักแสดงนะเนี่ยที่จริงเราเป็นนัก
ไม่ต้องพูดกิน
เป็น